ยินดีต้อนรับมิตรรักนักตบไพ่กลับมาพบกันกับ FizzyLore อีกครั้ง คราวนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปสู่ดาวดวงใหม่ ที่มาพร้อมกับความตะมุตะมิและตัวนอนเป็นอย่างยิ่ง ดาวที่ผู้อาศัยหลักคือเหล่าสัตว์ไซส์เล็กไม่ว่าจะเป็น กระต่ายกระรอกและคูนหรือแม้แต่เจ้ากบ เข้าสู่โลกใบใหม่ เดินทางสู่ Bloomburrow กันได้เลย แต่ก่อนจะออกเดินทาง ผมคงต้องขอเกริ่นไว้แต่เนิ่นๆว่าเนื้อเรื่องใน FizzyLore คราวนี้นะครับ มีตัวละครใหม่ๆ ปุดออกมามากมายหลากหลาย แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวละครสำคัญไปซะทุกตัว ดังนั้น ตัวละครบางตัวอาจจะไม่ถูกกล่าวถึงในที่นี้นะครับ ณ เมืองพรไซ ดาว Bloomburrow เฮลกา ฟอกโฟก หรือชาวกบ เธอกำลังนั่งสมาธิ หรือถ้าจะเรียกให้ถูกก็เรียกว่านั่งเหม่อลอยอยู่ที่ชายฝั่งมากกว่า เธอกำลังทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในนิมิตของเธอ ก่อนที่จะถูกขัดจังหวะโดยเพื่อนชาวกระต่ายของเธอ ที่เขามองว่าเฮลกาเนี่ยใช้เวลาวันๆไปกับการเหม่อลอย แล้วก็เชื่อในคำทำนายจากนิมิตของเธอมากเกินไปหน่อย แม้ว่าตอนนี้ เฮลกาจะพาร่างของเธอมาถึงห้องเก็บเสบียงละ แต่ใจของเธอก็ยังเตลิดไปที่อื่นๆ เธอนึกถึงอดีตในตอนที่ยังเป็นนักเรียนฝึกหัดเวทมนต์อยู่ภายใต้การดูแลของราชากบคิงกาบ ให้ตายเถอะ ตอนนี้เธอก็ยังเป็นแค่นักเรียนอยู่ดี เพราะเธอยังไม่ทันจะเรียนได้ครบหลักสูตร แต่มันก็มีเหตุให้เธอต้องออกมาจากเมืองฟาวเทนพอร์ตซะก่อน เธอนึกไปถึงบรรดาหนังสือมากมายก่ายกองที่ห้องสมุดของคิงกาบ หนึ่งในนั้นได้เล่าถึงเหล่า Calamity Beast หรือสัตว์ระดับภัยพิบัติทั้งหมดที่ชาว Bloomburrow เคยได้พบเจอ อันนี้ขอแวะนอกเรื่องนิดนึง คือสำหรับชาว Bloomburrow ที่เป็นสัตว์ตัวจิ๋วๆ Calamity Beast เนี่ยก็คือสัตว์นักล่าขนาดกลางหรือใหญ่อะครับ แต่ด้วยความที่เป็นโลกเวทมนต์นะเนาะ สัตว์ระดับภัยพิบัติก็มักจะถูกเอาไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์อื่นๆ อย่างเช่น Sunhawk ที่จะพาฤดูร้อนมาสู่ Bloomburrow หรือเป็นตัว Spring Elf
ええ、これなら一緒。
อ่าผิดผิดตัว อ่า เอาเป็นว่า Spring Elf เนี่ยก็จะพาฤดูใบไม้ผลิมาด้วยนั่นเองครับ อ่ะ กลับเข้าเรื่องกันดีกว่า เฮลกาเปิดสมุดบันทึกของเธอขึ้นมา หน้าสุดท้ายมันเป็นภาพร่างของสัตว์ภัยพิบัติอีกตัวหนึ่ง มันคือเหยี่ยวที่มีสี่ปีก หน้าตาคล้ายๆกับซันฮอกส์จากหนังสือในห้องสมุดของคิงกาบ แต่มันก็ไม่ใช่ เพราะสิ่งนี้มาจากนิมิตของเธอ การมองเห็นนิมิตและการทำนายของเฮลกามักจะมาในช่วงที่เธอไม่ทันตั้งตัว และภาพร่างของเหยี่ยวสี่ปีกตัวนี้ก็ถูกวาดออกมาเองเช่นกัน ในขณะที่เฮลกายังคงนั่งอู้อยู่ในห้องเก็บเสบียง เสียงแตรเตือนภัยก็ดังขึ้นมา เฮลการีบวิ่งออกมา มันมีเพียงเงามืดที่ปกคลุมเมืองพรไซ เสียงของความวุ่นวายเริ่มดังขึ้น และยามราตรีก็คลืบคลานเข้ามา มหา The Night Owl ไร้ซึ่งเสียงคำรามใดๆ มาห้าโฉบเข้าโจมตีเมืองพรไซ มันทิ้งไว้เพียงซากความเสียหายและเสียงกรีดร้องของชาวเมืองเท่านั้น ท่ามกลางความวุ่นวาย เฮลกาคิดแค่ว่าเธอจะต้องหนีออกไปจากที่นี่ แต่เธอก็ได้สติกลับมา ถ้าหากภาพในนิมิตของเธอมันเป็นจริงขึ้นมาล่ะ การโจมตีของ Calamity Beast ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบแห่ง Bloomburrow อีกครั้ง เธอต้องรีบไปเตือนเมืองใกล้เคียง คิดได้แบบนั้น เฮลกาก็ออกวิ่ง ทิ้งเมืองพรไซที่มหายังคงโจมตีแบบไร้เหตุผลไว้เบื้องหลัง เธอวิ่งไปได้ไม่นาน ก่อนที่ความเหนื่อย ความเสียขวัญจะตามเฮลกามาทัน เธอหมดสติไปที่ริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง ณ เมืองกูดฮิล สุขสันต์วันเกิดมาเบล ป้ายผ้าที่มีคำว่าคุณแม่ถูกขีดฆ่ากำลังจะถูกแขวนไว้ตรงหน้าบ้านของเจ้าของวันเกิด มาเบล เมาส์โฟก หรือชาวหนูตะเภากำลังง่วนอยู่กับการทำขนมเพื่องานเลี้ยงสังสรรค์วันเกิดของเธอเอง ส่วนคำว่าคุณแม่ที่ถูกขีดฆ่าออกไปจากป้าย มันเป็นเพราะนั่นคือป้ายที่ลูกๆของเธอช่วยกันเขียนขึ้น ก่อนที่จะรู้ตัวว่ามาเบลไม่ได้เป็นแม่ของคนทั้งเมือง ฟินิส แรปปิดฟอก พี่กระต่ายแชมป์ยิงธนูหลายสมัย ได้แวะเข้ามาทักทายเจ้าของวันเกิดตามประสาคนเคยรู้จักกัน ก่อนที่บทสนทนาของพวกเขาจะถูกขัดจังหวะโดยวีเซลฟอกคนหนึ่ง เธอบอกว่าหน่วยลาดตระเวนได้พบเข้ากับคนนอกที่ริมบ่อน้ำ และสภาพของเธอไม่สู้ดีนัก มาเบลฝากเด็กๆไว้กับสามีของเธอก่อนที่ทั้งหมดจะรีบรุดไปยังจุดเกิดเหตุ คนนอกที่พวกเขาได้เจอก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือเฮลกานั่นเอง เธอวิ่งจับพลัดจับผลูอย่างไร้ทิศทางจนมาหมดแรงเอาที่ชายแดนของเมืองกูดฮิลนั่นเอง ก่อนที่เฮลกาจะหมดสติไปอีกครั้ง เธอได้บอกกับผู้ที่มาช่วยเธอว่า Calamity Beast พวกมันกลับมาแล้ว แม้ว่าจะสร้างความงุนงงให้กับชาวกูดฮิลอยู่ไม่น้อย แต่สุดท้ายก็เป็นมาเบล ที่ยินดีจะให้เฮลกาเข้ามาพักฟื้นในบ้านของเธอ แต่เหตุที่ชาวกูดฮิลหรืออันที่จริงจะบอกว่าชาว Bloomburrow เลยก็ได้ แอบงงๆกับสิ่งที่เฮลกาพูดมันก็ไม่แปลก เพราะเหล่า Calamity Beast นั้นแทบจะกลายไปเป็นนิยายปรัมปราไปแล้ว แม้ว่าพวกมันจะยังคงมีตัวตนอยู่ แต่พวกมันก็ไม่ได้เข้าโจมตีเมืองหรือหมู่บ้านใดๆมากว่าช่วงอายุคนแล้ว เพราะในอดีตนั้นได้เกิดสงครามระหว่าง Calamity Beast และเหล่าสัตว์จิ๋วใน Bloomburrow ซึ่งเป็นการปะทะกันระหว่าง Wild Scar หมาป่าแห่งเพลิง กับ Lily of the Valley ที่พาประชาชนเข้าต่อกรกับภัยพิบัติได้สำเร็จ ด้วยช่วงเวลาที่พอเหมาะกับการถือกำเนิดของพลังเวทมนต์และเหล่าจอมเวท ที่ Bloomburrow จะเรียกว่าวีเวอร์ ทำให้สัตว์ตัวจิ๋วจึงมีเครื่องมือที่พอจะต่อกรกับ Calamity Beast ได้ กระนั้น ความกล้าหาญของลิลลี่ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่รวมพลังใจของชาว Bloomburrow และสามารถจัดการไวสกาได้สำเร็จ จนทำให้เหล่าสัตว์จิ๋วได้ใช้ชีวิตอย่างสงบเรื่อยมา กลับมาที่โลกยุคปัจจุบันกันดีกว่า หลังจากที่เฮลกาได้พักผ่อน เธอก็ได้สติอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ทั้งผู้ว่าและก็มาเบลต่างสอบถามถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เฮลกาได้พบเจอมา ในขณะที่ผู้ว่าเลือกจะทำเหมือนเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น เราก็แกล้งๆลืมมันไป แล้วก็กลับสู่เทศกาลเฉลิมฉลองวันเกิดของมาเบล แต่กับมาเบลเองแล้ว เธอยังอยากจะรู้ และลึกๆในใจเธอก็เชื่อว่าเฮลกาไม่ได้เพี้ยน รวมถึงเธอไม่เชื่อว่าเฮลกาจะมีเหตุผลอะไรให้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมา อีกด้านหนึ่งของ Bloomburrow ได้มีออตเตอร์โฟกนากน้อยขนสลับเทา ดวงตาลั่นสายฟ้าสีแดงออกมา ก่อนที่จะตะโกนออกมาว่า ฉันจะฆ่าแกบาเลเลน ย้อนไปหลังจากเหตุการณ์ที่ Thunder Junction เจสบาเลเลนได้หลบหนีไปพร้อมกับสมบัติใน Vault Tarnation ราวสเล็กได้วางแผนที่จะติดตามเจสบาเลเลน ทั้งเพื่อจะทำความเข้าใจว่าเหตุใดเจสถึงได้เปลี่ยนตัวเองเป็นอาชีออกตลอดเวลาที่ผ่านมา และทำไมเขาถึงต้องตามหาลูทจาก Thunder Junction ราวออกตามหาเบาะแสต่างๆ จนสุดท้ายเขาก็วนกลับไปที่ Thunder Junction และด้วยคำแนะนำของ Wanderer ราวก็พบร่องรอยของเจส ซึ่งมันได้พาให้เขาได้พบเจอกับ plane ที่มีชื่อว่า Bloomburrow และกลายร่างไปเป็นตัวนาคทันทีที่เข้ามา กลับมาที่เมืองกู๊ดฮิลกันอีกครั้ง หลังจากที่ได้สืบสาวราวเรื่องจากปากของเฮลกา แม้ว่ามาเบลจะยังติดใจหลายๆเรื่อง แต่ The show must go on เธอก็เลยเลือกที่จะกลับเข้าสู่งานเลี้ยงสังสรรค์อีกครั้ง ทว่าหลังจากที่ผู้ว่าได้กล่าวเปิดงาน และพยายามจะเลี่ยงไม่พูดถึงเรื่องผู้มาเยือน หรือเรื่องของ Calamity Beast นั่นแหละ ทั้งทั้งที่ประชาชนในหมู่บ้านก็รู้เรื่องทั้งหมดไปแล้ว แต่พอเป็นคิวของมาเบลที่จะต้องขึ้นเวที หลังจากเธอขอบคุณบรรดาแขกเหรื่อเรียบร้อย เธอก็ตามด้วยเหตุและผลที่เธอเชื่อในคำพูดของเฮลกา หนึ่งในวิธีพิสูจน์ก็คือ เดินทางกลับไปที่เมืองพรไซ และมาเบลก็ประกาศตามหาอาสาสมัครที่จะออกเดินทางไปกับเธอ เพราะการเดินทางด้วยตัวคนเดียว กลับไปยังย่านที่ได้ข่าวว่า Calamity Beast เพิ่งจะโจมตีไป มันดูเป็นตัวเลือกที่ง่าวอยู่ไม่น้อย แน่นอนครับ กู๊ดฮิลเป็นเมืองแสนสงบ และหลายๆคนก็เลือกที่จะไม่เสี่ยงเอาชีวิตไปแลกกับเรื่องเล่าของกบที่พวกเขาก็ไม่รู้จักมาก่อน แต่ฟินิสยกมืออาสาเป็นคนแรก เขาอาจจะอยากออกผจญภัยหรือไม่ก็แค่เบื่อกู๊ดฮิลที่ไม่อนุญาตให้เขาลงแข่งยิงธนูอีกตลอดชีวิต ก่อนที่ฮักแบดเจอร์โฟกก็พาร่างลำบึกของเขาออกมาท่ามกลางฝูงชน แล้วก็อาสาจะไปด้วย เกฟลิซาร์ดฟอกก็ตามมา เขาบอกว่าจะยอมปล่อยให้ฮักไปม่วนซื่นอยู่คนเดียวได้อย่างไร ทั้งทั้งที่เป็นแขกต่างเมือง แต่แม่ค้างคาวสาวโซลาลินกลับเสนอตัวเข้าร่วม quest นี้อีกคน เธอให้เหตุผลว่าเพราะดวงดาวกำลังบอกอะไรบางอย่างกับเธออยู่ และเธอต้องออกเดินทางกับคนกลุ่มนี้ สุดท้ายก็เป็นเฮลกาเธอเดินออกมาจากห้องพักในบ้านของมาเบลเอง เธอเป็นคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์โดยตาของตัวเอง และเธอก็เชื่อว่าพลังของเธอสามารถช่วยเหลือทีมนี้ได้ ก่อนที่สมาชิกทั้งหมดก็เตรียมตัวออกเดินทาง ซึ่งทางด้านของมาเบล เธอได้นำเอาดาบเวทมนต์เล่มหนึ่งที่เป็นมรดกตกทอดมาสองช่วงอายุคน แคร็กเฟม ดาบพลังเพลิงที่เชื่อว่ามาจากเขี้ยวของสัตว์ระดับภัยพิบัติ ใช่แล้ว มันคือดาบจากเขี้ยวของไวสกา และมาเบลคือรุ่นเหลนของลิลลี่ ผู้ที่กำจัดภัยร้ายในอดีตกาล วันต่อมา สมาชิกในทีมได้เดินทางออกไปยังพรไซต์ระหว่างทางพวกเขาก็แลกเปลี่ยนเรื่องราวส่วนตัวของกันและกัน ทำให้เราได้รู้ว่าฟินิส พี่กระต่ายนักธนู เป็นชาวนา ส่วนพ่อแม่ก็เป็นชาวนา เขารู้สึกว่าเรื่องของเขามันน่าเบื่อก็เลยไม่ได้อยากเล่าอะไร ในขณะที่เฮลกาน้องกบจอมเวท เธอเรียนเวทอยู่กับคิงกราบ ที่ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในจอมเวทที่เก่งที่สุด แต่เธอก็ยังเรียนไม่จบ โดยเธอให้เหตุผลไปว่า เธอกลัวการเรียนเวทระดับสูง เพราะมันอาจจะทำให้ผู้ใช้เวทถูกดึงเข้าสู่ความคลุ้มคลั่งและกลายไปเป็นปีศาจได้ นอกจากเรื่องนั้น เธอก็ยังบอกอีกว่าเธอมีพรสวรรค์ด้านการวาดภาพ โดยเฉพาะภาพที่มาจากนิมิตของเธอเอง ส่วนเกฟและฮักต่างเคยเป็นนักผจญภัยมาก่อน พวกเขาเลิกออกเดินทางเมื่อหัวหน้าทีมของตัวเองได้ถูกสังหาร โดยมันมาจากเวทมนต์สาย necromancy ของพวก Squirrel Folk หรือชาวกระรอก ที่ปกติพวกมันจะไปป้วนเปี้ยนแถวๆซากศพของ Calamity Beast บางคนก็ไปเพื่อเก็บผลผลิต ไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือแมลง แต่กับพวก Squirrel Folk บางคน มันเลือกที่จะไปฝึกวิชาปลุกศพที่นี่ และศพที่พวกมันปลุกขึ้นมาก็เป็นเหตุให้เกฟกับฮักเหลือกันเพียงสองคน เมื่อทีมของมาเบลได้มาถึงที่พรไซต์พวกเขาก็พบว่า มันเหลือแค่ซากปรักหักพัง กับร่องรอยกรงเล็บขนาดใหญ่ ใช่แล้ว สิ่งที่เฮลกาเล่าเป็นความจริง และนั่นยิ่งทำให้เฮลกาเองก็เป็นกังวล เพราะในนิมิตของเธอ เธอเห็นมากกว่าการโจมตีหมู่บ้านพรไซ นั่นหมายความว่าการโจมตีของ Calamity Beast จะไม่จบลงแค่ตรงนี้ ก่อนที่จะมีเสียงพูดคุยดังขึ้นมา ร่างในผ้าคลุมได้ถามเพื่อนของมันว่า ทำไมไอ้ครูเอลคอต้องให้เรามาคุ้ยขยะที่นี่ด้วยวะเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่นี่ไม่เหลือซากอะไรละ ไปที่เมืองทีทีกันต่อเถอะ เพื่อนของมันตอบ และมาเบลก็ออกมาขัดขวาง แม้ว่ามันดูเหมือนเป็นการปะทะกันระหว่างโจรกระจอกสองคนกับทีมผู้กล้าห้าบวกหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้โซลาลินแม่สาวค้างคาวยังคงหลับอยู่ แต่เพียงแค่หนึ่งในโจรนั้นส่งสัญญาณกระสุนเวทก็พุ่งเข้าใส่ทีมของผู้กล้า รวมถึงโครงกระดูกของสัตว์แถวๆนั้นก็เริ่มเคลื่อนไหว พวกโจรได้อาศัยช่วงวุ่นวายหลบหนี ในขณะที่ทีมผู้กล้าก็ยังต้องต่อกรกับเหล่าซากศพ จนสุดท้าย พวกเขาก็ได้โอกาสตามพวกจอมโจรกระรอกไปยัง ทรีทรีซิตี้ เมื่อพวกเขาร่องเรือมาถึง ทรีทรีซิตี้ มาเบลแบ่งหน้าที่ให้แต่ละคนออกตามหาเบาะแส จนกระทั่งมาเบลได้ไปเจอกับปู่กบตัวหนึ่งเข้า เขาได้บอกกับมาเบลว่า วันเนี้ยมี Otterfolk อีกตัวมาตามหาตัวอะไรสักอย่างเหมือนกัน ว่าแล้วปู่แกก็ชี้ไปที่ตัวนาคที่กำลังยืนคุยกับชาวบ้านอยู่ใกล้ๆ มันใส่เสื้อคลุมสีฟ้าแล้วก็มีรอยสักอ่ะ เอ่อ รอยสักมันคืออะไรครับ แถบสีขนๆน่ะแบบเป็นเส้นๆลากจากคางมาถึงแก้ม เอ่อ ถึง ถึงหน้า เอา เอาเป็นว่า ช่างมันเถอะ แถบสีงั้นเหรอ เฮลกาพูดขึ้น พลางเปิดสมุดบันทึกของเธอ เจ้านาคตัวนั้นหันควับมามองที่น้องกบของเรา เธอรู้จักเจ้าเจสบาเลเลนใช่ไหม มาเบลรีบเข้ามาขวาง เพราะตอนนี้เจ้านาคขนสีประหลาด ได้คว้าเอาแขนทั้งสองของเฮลกามาจับเอาไว้ หลังจากทำท่าจะงัดกัน เฮลกาก็เปิดสมุดของเธอ มันมีภาพร่างของฟอกฟอกหรือชาวจิ้งจอก ที่แม้ว่าขนจะเป็นสีส้ม แต่เครื่องแต่งกายและรอยสักบนใบหน้า มันคือเจสเบเลเลนแบบไม่ต้องสงสัย พี่นาคของเราก็เลยได้แนะนำตัวว่าเขาชื่อราว ราวสเล็ก และกำลังตามหาเจสบาเลเลนอยู่ เฮลกาได้เขียนภาพจากนิมิตของเธอออกมาเป็นเจสจิ้งจอก เธอจึงกลายเป็นเบาะแสเดียวของราวในตอนนี้ แม้ว่าราวจะพยายามตามตื้อ แต่มาเบลก็ไม่ได้อยากได้ปัญหามาเพิ่ม เธอพยายามจะหลีกเลี่ยงเขา แต่ยังเถียงกันไม่ทันจบ คลื่นยักษ์ก็ก่อตัวที่ชายฝั่ง หัวปลาสีเงินเงินปุ๊ดออกมา The Flood Gar ปลา Calamity Beast ได้ปรากฏตัวที่ ทรี ทรี City มาเบลรีบบอกให้ราวที่เป็นนาค ใช้พลังของออตเตอร์ฟอกเบี่ยงแม่น้ำออกไปจากเมือง แต่ราวนั้นใช้ได้แค่พลังไฟฟ้า และถ้าเขาใช้มันตอนนี้ประชากรทั้งเมืองได้โดนไฟดูดกันหมดแน่ ทีมผู้กล้าและราวต่างตะเกียกตะกายเอาตัวรอดจากคลื่นมวลน้ำ ก่อนที่สุดท้าย ทุกอย่างจะสงบลง ทั้งหมดฟื้นขึ้นมาที่หน้าถ้ำพร้อมความสับสนงงงวย แต่แล้วก่อนที่พวกเขาจะรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนกัน ก็มีฝูงแรดโฟกชาวหนูพร้อมอาวุธครบมือ เข้ามาขัดขวางไม่ให้พวกเขาขยับตัวไปไหน หลังจากเถียงกันไปไปมามาอยู่พักใหญ่ ก็ปรากฏร่างของพ่อปู่แรดโฟกอีกหนึ่งตัว เขาเดินออกมาจากปากถ้ำและบอกให้ลูกน้องของเขาลดอาวุธลง พ่อปู่พาทุกคนเข้าไปภายในถ้ำ และเขาก็เล่าถึงสาเหตุที่ชาวแรดโฟกถึงต้องต้อนรับคนแปลกหน้าอย่างไม่ค่อยเป็นมิตร พวกเขาเพิ่งถูกกลุ่มไดชาร์ดของครูเอลคอเข้ามาขอพบ พวกมันเข้ามาหยิบเอาเสบียงมากมายก่อนที่จะจากไป และพ่อปู่ก็ยังได้เล่าถึงภารกิจหลักของพวกไดชาร์ดอีกด้วย พวกมันคือกลุ่มโจรที่ถูกว่าจ้างให้ไปขโมยไข่ของคาลามิตี้บีส แต่จะเอาไปให้ใครนั้นพ่อปู่ก็ไม่อาจทราบได้ และตรงนี้มาเบลจึงขอให้เฮลกาใช้พลังนิมิตของเธอ เวลาผ่านไปนานเท่าใดไม่มีใครทราบ เฮลกาค่อยๆเงยหน้าของเธอขึ้นมาจากอ่างน้ำ โซลาลีนนำสมุดภาพร่างของเฮลกากางขึ้นมา มันเป็นภาพร่างของน้ำพุที่ลดหลั่นกันมาสามชั้น และสถานที่นั้นก็คือ ฟาวเทนพอร์ต ทีมผู้กล้าได้ยินดังนั้น พวกเขาก็ขอเวลาเตรียมตัวและพักผ่อนกันสักหน่อย ก่อนที่ทั้งหมดจะเริ่มวางแผนและออกเดินทาง เพื่อหยุดยั้งไม่ให้บรรดา Calamity Beast โกรธแค้นไปมากกว่านี้ และเพื่อตามหาคนที่รับซื้อไข่ของ Calamity Beast ต้นเหตุของเรื่องราววุ่นวายทั้งหมด แต่เมื่อศึกษาเส้นทางพวกเขาก็พบว่าทางที่จะไปถึงฟาวเทนพอร์ตได้ไวที่สุด คือทางที่เสี่ยงที่สุด มันคือการเดินลัดทุ่งดอกแดนดีไลออน ที่ไร้ซึ่งจุดหลบภัย และถ้าหากนิมิตของเฮลกาเป็นจริง ซึ่งมันก็แม่นระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจนถึงจุดนี้ พวกเขายังไม่ได้เจอกับ Calamity Beast อีกหนึ่งตัว เจ้านกเหยี่ยวสี่ปีก แต่เวลาก็ไม่ได้อยู่ข้างเดียวกับพวกเขา ทีมผู้กล้าเลยเลือกที่จะเดินผ่านทุ่งแดนดีไลออนไป และแน่นอนเมื่อพวกเขาเดินทางไปจนถึงกลางทุ่งมหาสารคาม หมายถึงทุ่งดอกไม้ คำทำนายของเฮลกาก็เป็นจริง พวกเขาได้เจอกับเสียงกรีดร้องที่เป็นเสียงทุ้มต่ำ จนควรจะเรียกว่าเสียงคำรามมากกว่า และเพียงแรกเห็น ราวก็บอกได้ทันทีว่ามันไม่ใช่ซันฮอกแบบที่ชาว Bloomburrow เชื่อกัน แต่มันคือมังกรที่มาจากดาวอื่น แม้ว่าสมาชิกที่เหลือในทีมจะไม่ค่อยเข้าใจว่าอะไรคือมังกร แต่ราวก็บอกไปสั้นๆว่ามันอันตรายไม่ต่างจาก Calamity Beast นั่นแหละ ในขณะที่คณะผู้กล้ากำลังย่องเบาผ่านทุ่งแดนดีไลออนนั้น โซลลินสาวขี้เซาที่ห้อยอยู่บนหลังพี่ฮักส์ก็หายใจเอาเกสรของดอกสิงโตเข้าไป และเธอก็แฮชชิวออกมาเป็นการเรียกแขก การพุ่งโจมตีแต่ละครั้งของเหยี่ยวมังกรทำเอาคณะเดินทางกระจัดกระจายกันไปคนละทิศละทาง ก่อนที่ราวจะขอให้ใครก็ได้ทำสายล่อฟ้าให้เขาหน่อย ฟินิสที่กระต่ายนักธนูคว้าเอาลูกศรที่พันด้วยทองแดงออกมา และเมื่อเหยี่ยวมังกรโฉบลงมาอีกครั้งฟินิสก็ปล่อยสายรั้ง ลูกธนูก็ปักเข้าที่จะงอยปากทันที ราวบอกกับเพื่อนๆว่าทันทีที่เขาให้สัญญาณทุกคนไปหาที่หลบซะ เหยี่ยวมังกรบินกลับขึ้นไปเพราะความเจ็บปวด ส่วนเจ้านาคของเราก็ยืนชาร์จพลังสายฟ้า เมฆฝนเริ่มรวมตัว ท้องฟ้าเริ่มมืดลง ฝนโปรยลงมา มาเบลเห็นโขดหินที่อยู่ไม่ไกลมากนัก เธอส่งสัญญาณบอกคนที่เหลือว่าที่นั่นจะเป็นเป้าหมายของพวกเรา เมื่อเหยี่ยวมังกรนั้นโฉบกลับมา ราวส่งสัญญาณให้ทุกๆคนหลบไป สายฟ้าขนาดใหญ่ลากผ่านตัวเหยี่ยวมังกร ลงมายังร่างของนาคน้อย แม้ว่าภายนอกดูเหมือนมันไม่รับบาดแผลอะไร แต่มันก็มากพอที่จะทำให้เหยี่ยวมังกรบินหนีไปได้ และมันก็ทำให้ทริปการเดินทางไปยังฟาวเทนพอร์ตไม่มีอะไรมาขัดขวางพวกเขาอีก หลังจากเดินทางมาถึงที่หมาย เฮลกาก็ได้ฤกษ์เฉลยเหตุที่เธอไม่สามารถเรียนวิชาเวทจนจบกระบวนท่าได้ มันเป็นเพราะในการฝึกฝนเวทประตูมิติครั้งหนึ่งเธอดันไปทำพลาด และผลก็ทำให้คิงกาบนั้นขายขี้หน้าประชาชี เธอเองก็ไม่กล้าสู้หน้ากับคิงกาบอีกเลย เอาเป็นว่า สมาชิกทั้งหมดก็เลือกที่จะเข้าไปหาคิงกาบอยู่ดี เพราะเขาเป็นทั้งผู้นำสูงสุดของฟาวเทนพอร์ต และเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้น เขาก็น่าจะช่วยตามหาทั้งกองโจรไดชาร์ดและไข่ของคาลามิตี้บีสที่หายไปได้ ทว่านิมิตอัตโนมัติของเฮลกา ทำให้เรารู้ว่าที่จริงแล้วคิงกราบนั่นแหละ คือคนที่เก็บไข่ของพวกคาลามิตี้บีสเอาไว้ และก็เป็นเขาอีกนั่นแหละ คือคนที่ว่าจ้างพวกไดชาร์ด เพราะคิงกราบเชื่อว่า การครอบครองไข่ของพวกคาลามิตี้บีสจะทำให้เขามีอำนาจเหนือพวกมัน โดยเฉพาะในรุ่นลูกที่เมื่อฟักตัวออกมาก็จะตกอยู่ในอำนาจของเขา ส่วนคาลามิตี้บีสรุ่นปัจจุบันก็แค่ปล่อยให้มันหมดอายุขัยไป มาเบลเห็นว่าการกระทำของคิงกาบนี่มันโคตรเห็นแก่ตัว เธอร้องขอให้คิงกาบคืนไข่พวกนั้นไปซะ ไม่งั้นประชาชนใน Bloomburrow จะเดือดร้อนกันไปหมด แต่คิงกาบกลับเรียกพวกไดชาร์ดออกมา ทั้งหมดเลยต้องปะทะกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพียงไม่นานเหยี่ยวมังกรก็ตามมาแจมอีกขาหนึ่ง และการเข้ามาของมันทำให้คูเอลคอหัวหน้ากองโจรก็พลาดท่า คิงกาบจำเป็นต้องใช้วิชาเปิดประตูมิติหนีไป ส่วนโจรที่เหลือก็ยอมมอบตัวกับทางการ แต่ศึกของทีมผู้กล้ากับคาลามิตี้บีสก็ยังไม่จบ ทว่าก่อนจะได้ปะทะกัน ท้องฟ้าก็ฉับพลันเปลี่ยนเป็นยามราตรี ความเงียบสงัดตามมาด้วยร่างของนกฮูกราตรี มหาได้เข้าโจมตีเหยี่ยวมังกรจนมันหนีไปอีกครั้ง มาเบลหยิบเอาไข่จากในหีบสมบัติของคิงกราบ เธอยื่นมันให้มหา เจ้านกฮูกรับไข่ของมันไว้ก่อนที่จะบินจากไป ทุกๆคนแอบสงสัยว่ามาเบลรู้ได้อย่างไร ว่าการที่เธอทำแบบนั้นจะไม่โดนมาหาเล่นงาน ทางด้านของมาเบลเธอก็บอกว่าเธอไม่รู้หรอก แต่เธอคิดว่าถ้ามีใครพาลูกๆของเธอทั้งสามไปซ่อน เธอคงกังวลกระวายใจ และสิ่งเดียวที่จะแก้ไขมันได้ก็คือการได้พบกับพวกเขาอีกครั้ง และภารกิจสุดท้ายของเหล่าผู้กล้าก็คือ การนำไข่ของ Calamity Beast ที่เหลือกลับไปคืนในอ้อมอกของบรรดาแม่ๆ ในงานเลี้ยงแยกย้ายที่เมืองกู๊ดฮิล ราวก็พบว่า ทุกๆเบาะแสที่เขามีคงพาเขามาได้แค่นี้ ไอ้จิ้งจอกเจสคงจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว ในขณะที่คุยกันเรื่องขนมอยู่ดีๆเฮลกาก็กลับเข้าสู่ภวังค์ เธอบอกว่า ราชาในเงามืดกำลังจะกลับมา และพ่อมดสีฟ้าจะเป็นผู้ยุติเรื่องราว ราวขอบคุณในคำทำนายของเธอ เขารับของฝากเป็นกระดุมที่มาเบลทำขึ้น ก่อนที่จะ Planeswalk หายไปต่อหน้าทุกๆคน นะนะคนนั้นเขาหายตัวได้ด้วยเหรอ ปิ๊บลูกชายคนสุดท้องของมาเบลถามขึ้น คนเราหายตัวได้ที่ไหนนั่นประตูเวทมิติ ฟอกกี้ลูกชายคนรองพยายามอธิบายน้อง แต่มาเบลรู้ดีว่านั่นไม่ใช่เวทมนต์ประตูมิติ แต่ในเวลานี้มันก็ไม่ใช่เวลาที่เธอจะต้องกังวลอะไร เธอลงไปกอดเจ้าตัวแสบทั้งสองก่อนที่โรซาลินลูกสาวคนโตจะตามเข้ามากอดอีกคน และ Bloomburrow ก็กลับเข้าสู่ความสงบสุขอีกครั้ง เดินทางมาถึงตอนจบกันแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างกับการเดินทางออกผจญภัยของเหล่าตัวน้อนมากมาย และก็เช่นเดิมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้พวกเรา หรือถ้าอยากได้สินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของ Magic เอง หรืออุปกรณ์เสริม ตามไปจิ้มลิงก์ใน description ได้เลย ส่วนเรื่องราวตอนต่อๆไปจะพาเราไปที่ไหน ไว้เจอกันอีกทีจ้า